กราบนมัสการท่านพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรพระครูบาไก่ด้วยความเคารพยิ่ง และสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในส่วนของคลิปแฟ้มภาพวิดีโอนี้ ผมคนลูกลำชี ขอนำพาญาติธรรม ญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกๆท่าน มารับชมภาพบุญบารมี ในความมีเมตตากรุณา ต่อสรรพสิ่งที่มีชีวิต นั่นคือความมีเมตตาความรักความห่วงใย ต่อช้างทั้งหมด หก เชือก ภายในวัดป่าปฐมเทวาราม ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เราไปติดตามรับชมแฟ้มภาพพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พระครูบาไก่ นอกจากท่านจะเป็นพระหนุ่มนักพัฒนา บูรณปฏิสังขรณ์ก่อสร้างวัดป่าปฐมเทวาราม ที่ท่านจำพรรษาอยู่พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์สามเณร ซึ่งเป็นพระลูกวัด หลังจากปฏิบัติกิจสงฆ์บำเพ็ญสมาธิศีลตามข้อวัดของกฎสงฆ์แล้ว ท่านยังนำพาพระลูกวัดพัฒนาวัดอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะครับ ตามที่หลายๆท่านได้รับทราบทางข้อมูลด้านสื่อต่างๆ รวมถึงอาจจะมีในส่วนของหลายๆท่านได้เดินทางมาร่วมทำบุญกับท่าน อย่างวัดป่าปฐมเทวาราม และร่วมทำบุญในการบูรณะก่อสร้างวัดดังที่ผ่านมาแล้วเป็นต้นนะครับ ในส่วนของทางวัดป่าปฐมเทวาราม ซึ่งจะเห็นได้ว่าวัดเป็นวัดสร้างขึ้นใหม่ สาม ปีโดยประมาณ ยังอยู่ในช่วงของระหว่างบูรณะก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งจากปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมกันบริจาคร่วมทำบุญกันมา ท่านพระครูบาไก่ก็ได้นำร่วมทำบุญเป็นค่าใช้จ่ายในการบูรณะก่อสร้างวัดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าท่านพระครูบาไก่ท่านเป็นพระนักพัฒนาบำรุงพระพุทธศาสนา และเปี่ยมด้วยความเมตตาต่อญาติโยมญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาทุกคนรวมถึงความมีเมตตาต่อสรรพสิ่งสรรพสัตว์ต่างๆ ทั่วไปบางครั้งแม้จะมีอุปสรรคปัญหานานาประการ ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อต่อความยากลำบากกายใจแต่อย่างใดนะครับ ท่านที่จะมุ่งพัฒนาในการบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้างวัดอารามให้แล้วเสร็จและก็จะทนุบำรุงพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนจีรังต่อไปนะครับ ตามแฟ้มภาพที่ปรากฏนี้จะเห็นได้ว่าท่านพระครูบาไก่เป็นพระที่มีความเมตตาสูงต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของสัตว์และสิ่งที่มีชีวิตที่มาประจำในวัดป่าปฐมเทวาราม ท่านจะให้ความเมตตาสงสารและก็เอ็นดู และให้ความห่วงใยและก็ใส่ใจดูแลเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลในการบริจาคจตุปัจจัยในการร่วมด้วยช่วยกันสำหรับสงเคราะห์ในส่วนของสถานพยาบาลโรงพยาบาลหรือว่าในส่วนของสถานเด็กด้อยโอกาสและรวมไปถึงในส่วนของบุคคลที่ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคนลุกลำชีขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากการเฉกเช่นเคยเหมือนเดิมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมไปถึงในส่วนของบารมีของท่านพระครูบาไก่จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะๆนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้คุณผู้ชมที่รักโชคดีสวัสดีครับ